ตอนที่ 7 ทำไมคนทำบุญเยอะ แต่ชีวิตยังทุกข์ไม่จบ หลายคนเชื่อว่า ถ้าเราทำบุญมากพอ ชีวิตจะต้องดีขึ้นทันที ใส่บาตรทุกวัน ถวายสังฆทานบ่อย บริจาคเงินไม่เคยขาด แต่ความจริงที่เจ็บปวดก็คือ บางคนทำบุญมาทั้งชีวิต กลับยังเจอปัญหาเดิมซ้ำๆหนี้สินไม่หมด ความรักไม่สมหวัง สุขภาพทรุดโทรม ใจยังทุกข์เหมือนเดิม คำถามที่ลึกที่สุดจึงไม่ใช่ ทำไมชีวิตเรายังลำบาก แต่คือ หรือเราเข้าใจคำว่าบุญผิดมาตลอด ในคำสอนของพระพุทธเจ้า บุญไม่ใช่ของวิเศษ และไม่ใช่เครื่องแลกเปลี่ยนโชคชะตา บุญไม่ใช่การซื้อความสุขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และไม่ใช่การจ่ายเงินเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น บุญคือสภาพของจิต ไม่ใช่จำนวนของสิ่งที่ให้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาเป็นตัวกำหนดกรรม นั่นหมายความว่า คนสองคนใส่บาตรเท่ากัน อาจได้บุญไม่เท่ากันเลย คนหนึ่งใส่เพราะอยากได้โชค อีกคนใส่เพราะใจเมตตา การกระทำเหมือนกัน แต่คุณภาพของจิตต่างกันโดยสิ้นเชิง และสิ่งที่กำหนดผลชีวิต ไม่ใช่การกระทำภายนอก แต่คือสภาพจิตภายในขณะทำ นี่คือเหตุผลแรกที่ทำให้หลายคนทำบุญมาก แต่ชีวิตยังทุกข์ไม่จบ เพราะสิ่งที่เขาทำไม่ใช่บุญที่แท้จริง มันเป็นเพียงการพยายามซื้อความสบายใจชั่วคราว มนุษย์จำนวนมากทำบุญด้วยความกลัว กลัวเคราะห์ กลัวกรรมตามทัน กลัวชีวิตล้มเหลว บุญที่เกิดจากความกลัวไม่เคยทำให้ใจเป็นอิสระ เพราะรากของมันคือความไม่มั่นคง มันจึงไม่สามารถสร้างความสงบแท้จริงได้ อีกเหตุผลหนึ่งที่คนทำบุญมาก แต่ยังทุกข์ คือการเข้าใจผิดว่าบุญสามารถล้างกรรมได้ ในพุทธศาสนา กรรมไม่ใช่สิ่งที่ลบได้เหมือนตัวเลข กรรมคือเหตุและผล เมื่อเหตุเกิดแล้ว ผลย่อมต้องมี การทำบุญไม่ได้ทำให้กรรมเก่าหายไป แต่มันสร้างเหตุใหม่ที่สามารถเปลี่ยนทิศทางชีวิตได้ เหมือนคนที่เคยปลูกต้นไม้พิษ เขาไม่สามารถถอนผลไม้พิษที่ออกมาแล้วได้ แต่เขาสามารถเริ่มปลูกต้นไม้ดี เพื่อให้อนาคตเต็มไปด้วยผลไม้หวาน ปัญหาคือ หลายคนทำบุญแต่ยังใช้ชีวิตแบบเดิม ยังโกรธเหมือนเดิม ยังอิจฉาเหมือนเดิม ยังโกหกเหมือนเดิม ยังยึดติดเหมือนเดิม การทำบุญจึงกลายเป็นเพียงกิจกรรมชั่วคราว ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงชีวิต พระพุทธเจ้าสอนว่า บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การให้วัตถุ แต่คือการทำให้จิตบริสุทธิ์ การให้อภัย การปล่อยวาง การลดความเห็นแก่ตัว สิ่งเหล่านี้สร้างบุญมหาศาลกว่าการถวายทรัพย์ใด เพราะมันเปลี่ยนรากของทุกข์ ความทุกข์ของมนุษย์ไม่ได้เกิดจากโชคชะตา แต่มาจากความอยาก ความยึด และความไม่เข้าใจความจริง หากยังมีสิ่งเหล่านี้อยู่ ต่อให้ทำบุญมากแค่ไหน ชีวิตก็ยังหมุนอยู่ในวงเดิม นี่คือความจริงที่ลึกมาก บุญไม่สามารถทำให้ชีวิตไม่มีปัญหา แต่บุญสามารถทำให้ใจไม่ถูกปัญหาครอบงำ คนที่มีบุญแท้จริง ไม่ใช่คนที่ชีวิตไม่มีทุกข์ แต่คือคนที่ทุกข์ไม่สามารถทำลายใจเขาได้ เขายังสงบได้แม้ในวันที่ล้มเหลว ยังยิ้มได้แม้ในวันที่สูญเสีย ยังมั่นคงได้แม้ในวันที่โลกไม่เป็นดั่งใจ นี่คือพลังของบุญแท้ มันไม่ใช่การเปลี่ยนโลกภายนอก แต่มันเปลี่ยนโลกภายใน และเมื่อโลกภายในเปลี่ยน โลกภายนอกก็เริ่มเปลี่ยนตาม เพราะการตัดสินใจ การกระทำ และความสัมพันธ์ทั้งหมด ล้วนเกิดจากจิต ดังนั้นคำถามที่แท้จริงจึงไม่ใช่ เราทำบุญมากพอหรือยัง แต่คือจิตเราดีขึ้นจริงหรือยัง ถ้าการทำบุญทำให้ใจเราอ่อนโยนขึ้น ให้อภัยง่ายขึ้น โกรธน้อยลง เห็นแก่ตัวน้อยลง นั่นคือบุญแท้ แต่ถ้าทำบุญแล้วยังโกรธง่าย ยังอิจฉา ยังยึดติด นั่นคือเพียงการสะสมพิธีกรรม ไม่ใช่การสะสมบุญ พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่า การชนะตนเองยิ่งใหญ่กว่าการชนะใดๆ เพราะเมื่อใจชนะกิเลสได้ ความทุกข์ก็หมดอำนาจ นี่คือคำตอบของคำถามที่ว่า ทำไมคนทำบุญเยอะ แต่ชีวิตยังทุกข์ไม่จบ ไม่ใช่เพราะบุญไม่มีจริง แต่เพราะคนจำนวนมากไม่เคยทำบุญแท้ พวกเขาเพียงทำสิ่งที่เรียกว่าบุญ แต่ไม่เคยเปลี่ยนจิตของตน และในวันที่เข้าใจความจริงข้อนี้ ชีวิตจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะเราจะไม่ทำบุญเพื่อขอให้โลกดีขึ้น แต่เราจะทำบุญเพื่อให้ใจดีขึ้นจริง และเมื่อใจดีขึ้นจริง โลกทั้งใบก็เปลี่ยนไปเอง โดยไม่ต้องขอจากใครเลย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับผม ตาหยี กฎแห่งวิญญาณ Spirit Law ช่องทนายวิญญาณ สวัสดีจ้ะ